นิต้าได้ยินเสียงนกไหมนก นก ได้ยินนกไหมนกอยู่ไหนอะนก นกจิบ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  ฮะ นกจิบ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  ไหนอะ ฮะไหนนก เดี๋ยวไปดูนกนะ เดี๋ยวแม่พาไปดูนกข้างล่างนะ ไปไหม ไปไหม ไปดูนกไหนอะไหนนกยังไงอะคะ นกทำยังไงอะนกจิบจิบจิบยังไงคะ นก นกมันร้องจิบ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  จิบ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  จิบจิบจิบ จิบจิบจิบไหนทำมือยังไงอะนกร้องจิบจิบจิบอะ ฮะ จิบจิบจิบ นกร้องจิบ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  จิบจิบจิบ ไป ไป จิบจิบจิบนกร้องจิบจิบจิบ ไป ไปไปดูนกอ่ะไปไป ไหนอะนกร้องทำมือยังไงคะจิบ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  จิบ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  นกร้อง จิบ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  จิบจิบจิบ จิบจิบจิบ ฮะไหนนกทำมือยังไงลูก นกร้องยังไงอะ นกร้องนก นก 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 ฮะไหนนกอะ นกมาไหมนก นก เออ นก นกจิบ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 ไหนนกจิบจิบจิบ ไหนอะนกจิบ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  นกทำมือยังไงอะคะ ไหนนกอะนกจิบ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  ใครอะ ใครอะ ฮานิต้าใครอะ ไปไหนอะ ไปไหนลิต้าจะไปไหน ไปดูนกเหรอ
嗯，小小小小。
ไปดูนกนะ นกอยู่ไหน นกอยู่ข้างล่าง นกร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
哎，
รถลูกรถ
小小小小。
นกจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ไปดูนกนะ ไปไหม ไปปะ ไป ไปไหม
Mom, mom.
ไปดูนกก่อนไหม
He,
ไปดูนกก่อนไหม
he, he,
ไปดูนกก่อนไหมอะคะ
M.